บายดีอานะงเช้าเบรรยากาศอยู่แกลนทาวอตอนเช้านี่มันไซบาตเนะาะหลังจากเสร็จพิธีของตังกองบุญเมื่อคืนนี้เนาะนมันกำลังกะเกียมหลังจากไซบาตตอนเช้าเร็วพวกเราก็สิได้มีการเซฟอิเล็กโตรนเต็มทีเลยมันจัดแบบเต็มสุด

ยังม่เฮ้เบียร์สองลอยลังโบุฟเจัดไหมตังสามกล่องกล่องอัทะ